ในข้อที่หนึ่งนะครับก็คือการจับสลากกรณีที่ผู้สมัครสมาชิกสภาท้องถิ่นหรือผู้บริหารท้องถิ่นนะครับยกตัวอย่างเช่นนายกเทศมนตรีนายกองค์การบริหารส่วนตำบลหรือสมาชิกสภาเทศบาลสมาชิกสภาองค์การบริหารส่วนตำบลเนี่ยได้คะแนนเลือกตั้งมากที่สุดเท่ากันนะครับอาจจะได้คะแนนเท่ากันหลายคนเนี่ยนะครับวิธีการเนี่ยกรณีที่ผู้สมัครได้คะแนนเลือกตั้งเท่ากันนะครับอันเป็นเหตุให้มีสมาชิกสภาท้องถิ่นหรือผู้บริหารท้องถิ่นเกินจำนวนที่จะพึงมีในเขตเลือกตั้งนั้นนะครับตรงนี้เนี่ยก็ให้คณะกรรมการการเลือกตั้งประจำองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นที่ผู้สมัครได้คะแนนเลือกตั้งเท่ากันเนี่ยจัดให้มีการจับสลากนะครับภายในสามวันนับแต่วันที่ประกาศผลการนับคะแนนเลือกตั้งนะครับพร้อมทั้งแจ้งให้ผู้สมัครทราบกำหนดวันเวลาและสถานที่จับสลากดังกล่าวนะครับโดยผู้อำนวยการการเลือกตั้งประจำองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นเป็นผู้ดำเนินการจับสลากนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้ายกตัวอย่างเช่นถ้ามี นายกเทศมนตรีได้เพียงหนึ่งคนหรือมีสมาชิกสภาองค์การบริหารส่วนตำบลได้หนึ่งคนในเขตนั้นเนี่ยแต่ว่ามีผู้ที่ได้คะแนนเท่ากันมากกว่าหนึ่งคนตรงนี้ต้องใช้วิธีการจับฉลากและก็จะต้องจัดให้มีการจับฉลากเนี่ยภายในสามวันนับแต่วันประกาศผลคะแนนนะครับตรงนี้ไม่ใช่การรับรองผลการเลือกตั้งนะครับตรงนี้เป็นการประกาศผลคะแนนเนี่ยภายในสามวันจะต้องดำเนินการจับสลากนะครับทีนี้การจับสลากเนี่ยเขาก็จะจับสลากด้วยกันสองครั้งนะครับครั้งที่หนึ่งเนี่ย ให้ใช้การเขียนชื่อผู้สมัครที่ได้คะแนนเลือกตั้งเท่ากัน ที่จะต้องจับสลากบนสลากที่เหมือนกันนะครับใช้สลากที่เหมือนกันแล้วใส่ในภาชนะทึบแสงทำการเขย่าภาชนะให้สลากคละกันเพื่อไม่ให้ทราบว่าเป็นสลากของผู้สมัครใดนะครับแล้วก็ให้ผู้อำนวยการการเลือกตั้งประจำองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นเป็นผู้จับสลากชื่อผู้สมัครจากภาชนะขึ้นมาครั้งละหนึ่งใบ ชื่อผู้สมัครใดที่ถูกจับมาเป็นลำดับแรกให้ถือว่าคนนั้นนะครับเป็นผู้มีสิทธิ์จับสลากเพื่อได้รับเลือกตั้งก่อน ชื่อผู้สมัครใดที่ถูกจับมาเป็นลำดับถัดไปก็ให้ถือว่าผู้สมัครนั้นเนี่ยเป็นผู้มีสิทธิ์จับสลากเพื่อได้รับเลือกตั้งเป็นลำดับถัดไปตามลำดับจนกว่าจะครบจำนวนผู้สมัครทุกคนนะครับที่ได้คะแนนเลือกตั้งเท่ากันนะครับในการจับสลากครั้งที่หนึ่งเนี่ยนะครับเขาให้ผอ.กกต.ท้องถิ่นเป็นคนจับนะครับจับเพื่อที่จะ จัดลำดับนะครับว่าใครจะเป็นผู้จับสลากว่าได้รับเลือกตั้งก่อนเป็นลำดับแรกนั่นเองนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยมีผู้สมัครกี่คนที่คะแนนเท่ากันก็จะต้องเขียนชื่อของผู้สมัครนะครับในบนสลากที่เหมือนกันใส่ในภาชนะทึบแสงทุกคน มีกี่คนก็เขียนทั้งหมดนะครับใส่ในภาชนะเดียวกันนะครับนี่คือการจับสลากครั้งที่หนึ่ง การจับสลากครั้งที่สองเนี่ยนะครับให้จัดทำสลากเท่ากับจำนวนผู้สมัครที่จะต้องจับสลากซึ่งมีข้อความในสลากว่าได้รับเลือกตั้ง เท่าจำนวนที่ยังขาดอยู่นะครับนอกจากนั้นเนี่ยก็เป็นสลากซึ่งมีข้อความว่าไม่ได้รับเลือกตั้ง ผู้สมัครใดจับสลากซึ่งมีข้อความว่าได้รับเลือกตั้งผู้นั้นเป็นผู้ได้รับเลือกตั้งเป็นสมาชิกสภาท้องถิ่นหรือผู้บริหารท้องถิ่นนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย ในการจับฉลากครั้งที่สองเนี่ยนะก็คือจับสลากเพื่อให้ได้รับผู้ที่ได้รับเลือกตั้งนั่นเองนะครับยกตัวอย่างเช่นจับฉลากนายกเทศมนตรีหรือนายกองค์การบริหารส่วนตำบลนะครับซึ่งเป็นได้เพียงคนเดียวนะครับก็จะมีสลากที่เขียนว่าได้รับเลือกตั้งเพียงหนึ่งใบนะครับส่วนที่เหลือเนี่ยไม่ว่าจะมีจำนวนผู้ได้รับการเลือกตั้งคะแนนเท่ากันกี่คนก็จะเขียนว่าไม่ได้รับเลือกตั้งนะครับแล้วก็ให้ผู้ที่ได้คะแนนเท่ากันทุกคนเนี่ยจับสลากตามลำดับนะครับตามลำดับที่ผอ.กกต.ท้องถิ่นได้จับสลากในครั้งที่หนึ่งเรียงลำดับไว้แล้วนะครับ ทีนี้นะครับเมื่อถึงกำหนดเวลาการจับสลากแล้วเนี่ยหากผู้สมัครทราบวันเวลาสถานที่จับสลากแล้วไม่มาหรือมาแต่ไม่ยินยอมจับสลาก ก็ให้ผู้อำนวยการการเลือกตั้งประจำท้องถิ่นเป็นผู้จับสลากแทนเลยนะครับถ้าเจ้าตัวไม่มาเนี่ยผอ.กกต.ท้องถิ่นก็มีสิทธิ์ตามกฎหมายที่จะจับสลากแทนได้เลยนะครับ